สภาวะเศรษฐกิจโดยส่วนใหญ่ทั่วโลกกำลังเข้าสู่สภาวะที่ถดถอยโดยเฉพาะฝั่งสหภาพยุโรปนะครับรัสเซียก็มีการกู้ยืมมากขึ้นสภาวะถดถอยนี่เกิดจากสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธรวมทั้งสงครามพลังงาน กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับรัสเซียต้องใช้เงินลงทุนในการทำสงครามหลายแสนล้านบาทนะครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหคนิวส์นะครับ วันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศรอบนี้น่าสนใจฮะเพราะว่าการต่างประเทศเนี่ย ถูกจับตามองหลังการประชุมเอเปกว่าสถานการณ์โลกจะไปถึงจุดไหน ยูเครนก็จวกชาติตะวันตกเร่งเร้าให้ทำการเจรจาชี้ไม่ต่างกับบอกให้ยูเครนยอมแพ้ ที่ปรึกษาผู้นำยูเครนระบุความพยายามของตะวันตกในแนวโน้มให้ยูเครนเจรจากับมอสโกหลังจากรบชนะในสงครามครั้งสำคัญนะครับ หลายแห่งเป็นความคิดที่แปลกประหลาดและเท่ากับเป็นการขอให้ยูเครนนั้นยอมแพ้ซึ่งความข้อเท็จจริงแล้วยูเครนไม่มีทางชนะเลย เพราะมันรบในยูเครนนะครับในขณะที่ระทึกมือปืนบุกสังหาร หมู่นะครับที่บาร์ แอล จี บี ที คิว ในสหรัฐอเมริกาหนึ่งวันก่อนที่จะรำลึกถึงคนข้ามเพศ คนร้ายนะครับหนึ่งคนก่อเหตุสังหารผู้คนห้ารายได้รับบาดเจ็บยี่สิบห้าคนภายในแหล่งท่องเที่ยวกลางคืนของกลุ่มคนที่มีความหลากหลายทางเพศในโคโลราโดสปริงรัฐโคโลราโดสหรัฐอเมริกาก่อนถูกพวกนักท่องเที่ยวช่วยกันหยุดเอาไว้ได้ จากการเปิดเผยของทางเจ้าหน้าที่เหตุเกิดขึ้นหนึ่งวันก่อนที่จะรำลึกถึงการฆ่าสังหารคนข้ามเพศด้วยเหตุความเกลียดชังนะครับในขณะที่ ยู เอ็น ก็มีการประณาม ทั้งสองฝ่าย มือมืดยิงปืนใหญ่ถล่มโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ยูเครนที่รัสเซียทำการยึดครอง โรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ในซาโปริเซียนะครับ ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของยูเครนนะครับถูกยิงปืนใหญ่ถล่มนะครับเหตุการณ์ที่เรียกเสียงประณามจากหน่วยงานเฝ้าระวังด้านนิวเคลียร์ของสหประชาชาติซึ่งระบุว่าการโจมตีลักษณะดังกล่าวเสี่ยงต่อหายนะนะครับสงครามนิวเคลียร์ครั้งใหญ่ที่ใกล้เข้ามาทุกที ในขณะที่เลียวมัสนะครับดุ เตรียมตะเพิดเพิ่มพนักงาน Twitter หลังให้เลือกทำงานหนักหรือลาออก อภิมหาเศรษฐี ลีออน มัสก์นะครับกำลังพิจารณาไล่พนักงานของ Twitter ออกเพิ่มเติมอย่างเร็วที่สุดกล่าวนี้เล็งเป้าไปที่ฝ่ายขายและฝ่ายธุรกิจสัมพันธ์หลังพวกเขานะครับและพวกวิศวกรและพนักงานอื่นได้แห่ลาออกไป เป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับซึ่งจำนวนของ Twitter นั้นมีมากเกินไปสำหรับ จำนวนพนักงานนะครับในขณะที่ชาวเน็ตมึนพฤติกรรมของคุณลุงจีนที่ แข่งวิ่งมาราธอนไปก็สูบบุหรี่ไป นะครับ กีฬาเป็นยาวิเศษการออกกำลังกายเป็นเรื่องที่ดีสุขภาพนะครับแต่ชาวเน็ตรายหนึ่งทำให้สโลแกนดังกล่าวตกอยู่ในความสงสัยหลังเขาสูบบุหรี่ไปวิ่งไปในการแข่งขันมาราธอนซึ่งใช้เวลาราวสามชั่วโมงสามสิบนาที นะครับพฤติกรรมที่ก่อข้อถกเถียงในวงกว้างในสื่อสังคมออนไลน์ซึ่งเขาอายุห้าสิบปี เป็นที่รู้จักกันดีในฐานะลุงเฉินวิ่งเข้าเส้นชัยลำดับที่ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่จากผู้แข่งขันทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย คนในศึกมาราธอน ซินอันเจียงระยะทาง สี่สิบสอง กิโลเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับโดยได้ทำเวลา สามชั่วโมง ยี่สิบแปด นาที ในขณะที่งานเข้าผู้นำฮ่องกงติดโควิด สิบเก้า จากการประชุมเอเปกในประเทศไทยเผยพบปะกับบิ๊กตู่ด้วย นะครับจอห์นลีผู้นำฮ่องกงมีผลติดโควิด สิบเก้า เป็นบวกหลังจากเข้าประชุมเอเปกในกรุงเทพมหานครไม่กี่วันหลังจากที่เข้าพบกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิง และผู้นำประเทศอื่นๆรวมถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นเจ้าภาพแล้วก็จับมือพลเอกประยุทธ์ด้วย ซึ่งจากการตรวจร่างกายของพลเอกประยุทธ์พบว่าไม่ติดโควิด สิบเก้า ในขณะที่เยอรมนีเสนอนะครับส่งขีปนาวุธสกัดกั้นแพทริออตนะครับ ไปให้โปแลนด์หลังโดนมิสไซล์ของยูเครนนั้นหล่นใส่ รัฐบาลของเยอรมนีเสนอจะมอบระบบป้องกันขีปนาวุธเพลติออต นะครับให้โปแลนด์ใช้ปกป้องน่านฟ้าหลังมีขีปนาวุธลูกหนึ่งตกใส่พื้นที่ชนบทของโปแลนด์ จนทำให้มีผู้เสียชีวิตสองรายนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของเยอรมนีได้ให้กับสัมภาษณ์กับหนังสือพิมพ์นะครับบอกว่าเราเสนอไปแล้วว่าเราจะสนับสนุนการป้องกันภัยทางอากาศให้แก่โปแลนด์ทั้งด้วยฝูงบินยูโรไฟเตอร์และระบบขีปนาวุธเพลติออตเพื่อทำการป้องกันโปแลนด์ซึ่งความพยายามที่ผ่านมาก็พยายามที่จะให้มีการ ทำสงครามนิวเคลียร์นาโต้ไปลุมกินโต๊ะรัสเซียแต่ไม่ประสบความสำเร็จในขณะที่อดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นชี้ประธานาธิบดีเซเลนสกี้มีส่วนทำให้คนยูเครนทุกข์ทรมาน ประธานาธิบดีโวโลโดมีร์ เซเลนสกี้แห่งยูเครนทำให้คนภายในประเทศของเขาทุกข์ทรมานจากความเห็นของนายโยชิโรโมริอดีตนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นพร้อมตำหนิสื่อมวลชนแดนปาดิบมีความลำเอียงในการรายงานข่าวนะครับความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับทางยูเครน ในขณะที่ จี เจ็ด นะครับที่ ยู เอ็น ยกระดับมาตรการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือตอบโต้นะครับซันโวมิสไซล์ไม่หยุดหย่อน กลุ่มชาติอุตสาหกรรมชั้นนำ จี เจ็ด แถลงประณามเกาหลีเหนือกรณียิงทดสอบขีปนาวุธพิสัยไกลข้ามทวีปนะครับพร้อมทั้งเรียกร้องให้คณะ มนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติออกบทลงโทษที่เป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นเพื่อบีบให้เปียงยางยุติการกระทำเหล่านี้ซึ่งที่ผ่านมาก็คว่ำแล้วคว่ำอีกจนไม่รู้จะคว่ำอะไรแล้ว ในขณะที่กลาโหมของอังกฤษมีการเผยรัสเซียกู้วันเดียว หนึ่งแสนสามหมื่นหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะครับเซ่นพิษต้นทุนสงครามยูเครน รัฐบาลของอังกฤษเผยรัสเซียระดมทุนมากถึง หนึ่งแสนสามหมื่น ขอไปฮะ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ดอลลาร์สหรัฐภายในวันเดียวเมื่อสัปดาห์ที่แล้วและการเคลื่อนไหวที่สะท้อนว่าต้นทุนการทำสงครามยูเครนนะครับตามใบสั่งของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน เริ่มส่งผลต่อสถานะการคลังของรัฐบาลรัสเซียมากขึ้นเรื่อยๆกลาโหมของอังกฤษนะครับโดยรายงานว่านะครับกระทรวงการคลังของรัสเซียมีทางออกตราสารหนี้รวมมูลค่า หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ล้านดอลลาร์ นะครับเมื่อพุธที่แล้วซึ่งถือว่าเป็นประวัติการณ์มากเป็นประวัติการณ์นอกจากนี้ยังประกาศตั้งงบป้องกันประเทศสำหรับปี งบประมาณ สองพันยี่สิบสาม เอาไว้สูงถึง ห้า ล้านล้านรูเบิลหรือประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ สาม ล้านล้านบาท สูงกว่าที่คาดหมายและคาดการไว้ถึงร้อยละ สี่สิบ เลยทีเดียวนะครับในขณะที่ผู้ก่อตั้ง ที เอส เอ็ม ซี แย้มมีแผนตั้งโรงงานผลิตชิปใน สาม นาโนเมตรในรัฐแอริโซนา โมริสชางนะครับผู้ก่อตั้งและอดีต ซี อี โอ บริษัทไต้หวันเซมิคอนดักเตอร์นะครับเมนูเฟกเจอริสคอมพานีได้ออกมายืนยันว่าทางบริษัทมีแผนจะใช้โรงงานแห่งหนึ่งในรัฐ แอริโซนาของสหรัฐอเมริกาเป็นฐานผลิตชิปเช็คนะครับเทคโนโลยีระดับ สาม นาโนเมตรแม้จะไม่ได้ข้อสรุปหรือยืนยันก็ตาม ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเรื่องของสถานการณ์ยูเครนตอนนี้ก็คงเห็นชัดเจนฮะ ว่ามีความพยายามจะดึง นะฮะนาโต้หรือองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโต้เข้ามาร่วมในการทำสงครามนะครับหลังจากที่มีระเบิด ขีปนาวุธนะตอนนี้ก็ยืนยันชัดเจนว่าออกมาจากยูเครน ไปลงที่โปแลนด์ซึ่งทางยูเครนก็บอกว่าเป็นของรัสเซียนะฮะรัสเซียก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่ของรัสเซีย ก่อนหน้านั้นนะฮะสหรัฐอเมริกาก็บอกว่า ขีปนาวุธที่มาตกที่โปแลนด์เนี่ยนะดูจากวิถีการยิงแล้วไม่น่าจะเกิดมาจากฝั่งของรัสเซียที่ผ่านมามีความพยายามจะประชุมด่วน นะครับของนาโต้เพื่อที่จะวางแผนตอบโต้รัสเซีย นะครับแต่สิ่งที่เห็นในตอนนี้นะครับเยอรมนีก็ยอมส่ง จรวดต่อต้านเพทริออตนะฮะไปให้กับโปแลนด์นะเพื่อเป็นการปลอบขวัญซึ่งสถานการณ์ในเรื่องของสงครามในยูเครนจนถึงขณะนี้ นะยูเครนก็บอกว่าตัวเองชนะอยู่จะบอกให้ตัวเองยอมแพ้ได้ยังไง นะครับซึ่งความจริงแล้วสงครามในขณะนี้เกิดขึ้นในยูเครนไม่ได้เกิดขึ้นในรัสเซียถึงแม้รัสเซียจะถอยร่นกลับประเทศไปเลยนะฮะ รัสเซียก็ยังคงชนะอยู่ดีนะครับเกมขณะนี้น่าสนใจเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจ นะครับที่กำลังเกิดขึ้นทั่วโลก สภาวะเศรษฐกิจโดยส่วนใหญ่ทั่วโลกกำลังเข้าสู่สภาวะที่ถดถอยโดยเฉพาะฝั่งสหภาพยุโรปนะครับรัสเซียก็มีการกู้ยืมมากขึ้นสภาวะถดถอยนี่เกิดจากสงครามไวรัสสงครามทางการค้าและสงครามอาวุธรวมทั้งสงครามพลังงาน กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับรัสเซียต้องใช้เงินลงทุนในการทำสงครามหลายแสนล้านบาทนะครับประกอบกับ นะครับสงครามที่กำลังเกิดขึ้นยาวนานกำลังเข้าสู่หน้าหนาวซึ่งโอกาสที่รัสเซียจะชนะมากกว่าแพ้แทบมองไม่เห็นความพ่ายแพ้ของทางรัสเซียรัสเซียถอยล่นมาตอนนี้ เพื่อปล่อยให้กับยูเครนนะครับหนาวเหน็บและที่สำคัญคือไม่มีไฟฟ้าใช้คือมืดมิดหนาวเหน็บและมืดมิดในเวลาเดียวกันนะครับมีการทำลายแหล่งพลังงานไฟฟ้าน้ำประปา นะครับแหล่งน้ำมันของยูเครนทำให้ตอนนี้ยูเครนเผชิญกับปัญหาทั้งหนาวทั้งมืดนะครับความอดอยากกำลังเกิดขึ้นในยูเครนซึ่งรัสเซียก็จะรอเวลาเพื่อที่จะเข้าไปทำการปลดปล่อยขณะเดียวกันในฝั่งสหภาพยุโรปก็ไม่ต่างกันฮะ อัตราเงินเฟ้อกำลังพุ่งสูงขึ้นการชุมนุมประท้วงเกิดขึ้นในหลายประเทศนะหลายประเทศไม่พอใจไม่พอใจอะไรไม่พอใจที่รัฐบาลของตนเองไปให้การสนับสนุนยูเครนและส่งผลทำให้ราคาสินค้าพุ่งสูงขึ้นอัตราเงินเฟ้อพุ่งสูงขึ้น ราคาพลังงานไม่ว่าจะเป็นก๊าซน้ำมันก็พุ่งสูงขึ้น แต่ทางกลับกันฮะส่งผลทำให้นักท่องเที่ยวนั้นแห่เข้ามายังประเทศไทยมากขึ้นแต่สิ่งที่น่าจับตาไปมากกว่านั้น นะครับตอนนี้องค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือรวมทั้งสหภาพยุโรป พยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อไม่ให้เกิดสงครามนิวเคลียร์ เพราะถ้าเกิดสงครามนิวเคลียร์หรือเกิด สงครามโลกครั้งที่สามขึ้นมารอบนี้ฝั่งสหภาพยุโรปมีโอกาสที่จะพ่ายแพ้มากกว่าชนะต่างจากสองครั้งที่ผ่านมา นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผ่านจนผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น